โอเควันนี้เรามาประกบคู่ของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับสำหรับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยได้มีการประกบคู่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งบอกได้เลยค่ะมันแน่นอนเพราะว่าทีมใหญ่ๆหลายๆทีมมีโอกาสได้เจอกันตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลยเช่นอังกฤษเนี่ยไปชนเยอรมันกับโปรตุเกสนี่มีโอกาสกลับไปดวลเบลเยียมเลยนะเรามาดูว่าไฮไลท์สำคัญสำคัญในการประกบคู่ของ สิบหก ทีมสุดท้ายอีกทั้ง แปด คู่พร้อมวันเตะนะครับมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย สายใช้จะใช้คำว่าเป็นสายบนไหมสายบนเนี่ยเบลเยียมเจอกับโปรตุเกสนะครับจะต้องไปไขว้ชนอิตาลีที่เจอกับออสเตรีย คู่นี้ใช้คำว่าทั้งเบลเยียมหรือโปรตุเกสเนี่ยต่อให้ผ่านมาได้ก็ต้องมีโอกาสไปเจอกับอิตาลีซึ่งซึ่งเป็นทีมฟอร์มแรงและเป็นทีมที่มีโอกาสจะทะลุถึงรอบชิงเลยนะครับส่วนสายล่างทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นฝรั่งเศสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับต้องไปไขว้เจอโครเอเชียกับสเปนทั้งสี่ทีมมีโอกาสทั้งสี่ทีมครับด้วยผลงานรอบคัดเลือกที่ผ่านมาฝรั่งเศสอาจจะดูโดดเด่นส่วนก็ประมาททางสเปนหรือทางโครเอเชียไม่ได้ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นทีมที่มีเกมตั้งรับที่ค่อนข้างดีและสวนกลับได้ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลยสายนี้ก็ดูแล้วก็สนุกทุกทีมเหมือนกัน พอมาดูสายบนทางด้านขวาครับสวีเดนนี่เจอยูเครน ต้องไปไขว้เจอกับอังกฤษและเยอรมนีคือสวีเดนกับยูเครนนี่ใช้คำว่าคือเข้ามาในรอบ น็อกเอาท์สิบหกทีมสุดท้ายนี่ด้วยผลงานที่ใช้คำว่าโอเคสวีเดนนี่มาจากที่หนึ่งของกลุ่มเลยส่วนยูเครนเนี่ยมาจากอันดับสามที่ดีที่สุดแต่ปัญหาคือหลังจากชนะเนี่ยต้องไปเจอทีมยักษ์ใหญ่ระหว่างเยอรมันกับอังกฤษซึ่งต้องมาตัดกันเองตั้งแต่รอบสิบหกทีมสุดท้ายซึ่งบอกได้เลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ทุกคนหรือหลายๆคนค่อนข้างจับตามองและให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะ ส่วนทางขวาล่างครับจะเป็นทางฮอลแลนด์เจอเช็กแล้วก็เวลเจอเดนมาร์กซึ่งเซตขวาล่างเนี่ยต้องใช้คำนี้เลยครับว่าชื่อชั้นของแต่ละทีมค่อนข้างใกล้เคียงกันมากและฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันจริงๆทั้งผลงานทั้งรอบคัดเลือกและรอบน็อกเอาท์ดีมาพอๆกันนะครับก็เลยกลายเป็นว่าสี่ทีมนี้ก็อาจจะเป็นทีมที่ที่น่าจับตากับอีกกลุ่มหนึ่งเลย เรามาดูวันเตะกันบ้างดีกว่าฟุตบอลเราจะมีหยุดไปสองวันนะจะเริ่มเตะอีกทีก็คือคืนวันที่ยี่สิบหกมิถุนาเลยมีเวลเจอเดนมาร์กแล้วก็อิตาลีเจอออสเตรียนะครับส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นฮอลแลนด์เจอเช็กแล้วก็เบลเยียมเจอโปรตุเกส วันที่ยี่สิบแปดนี่เป็นโครเอเชียเจอสเปนแล้วก็ฝรั่งเศสเจอสวิตเซอร์แลนด์ส่วนวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันสุดท้ายของเป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายคืออังกฤษเจอเยอรมนีและสวีเดนเจอยูเครน เรามีข้อมูลของสถิติต่างๆในรอบแบ่งกลุ่มครั้งนี้มาให้ฟังคร่าวๆนะครับผมสำหรับดาวซันโวสูงสุดของรอบแบ่งกลุ่มในรอบแรกนะคนที่เป็นดาวซันโวสูงสุดตอนนี้คือคริสเตียโนโรนัลโดจากโปรตุเกสนะครับห้าประตู ส่วนรองลงมาเนี่ยมี สาม ประตูก็มีทั้งลูกากู แพทริกชีก มีไวนาดุม แล้วก็เลวานดอฟสกี้ รวมถึงเอมิลฟอสเบิร์กของทางสวีเดนด้วย สอง ประตูมีเยอะครับ พวกเปเรซิต โพเซน สเตอร์ลิง เบนเซม่า ฮาแวต อิมโมบิเล่ เดปาย เดนเซล ดุมไฟ หรือเชอร์ดานชากิลี่ ส่วนแอสซิสต์แอสซิสต์ที่เยอะที่สุดคือเป็นเอมิล เอมี่ฮอยแบก ปีแอร์เอมิลฮอยแบกครับจากเดนมาร์ก แล้วก็สตีเวนซูเบอร์ของสวิตเซอร์แลนด์ได้แอสซิสต์เท่ากันนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ถ้ายังไงดูบอลให้สนุกดูบอลให้นานมัน แล้วเจอกันอีกที ยี่สิบหก มิถุนาครับ พักผ่อนเอาแรงกัน สอง วัน แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ